ขณะที่ผลการแข่งขันของเมื่อวานนี้ฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกก็เป็นเรอัล มาดริดที่สามารถคว้าแชมป์ไปได้เป็นสมัยที่ 2 จากการเหมาแฮตทริกของคริสเตียโน โรนัลโดครับ ฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพรอบชิงชนะเลิศครับเป็นการเจอกันของเรอัล มาดริดแชมป์ยุโรปจากสเปนเจอกับคาชิมะแอนท์เลอร์ทีมจากเอเชียทีมแรกที่เข้าถึงรอบชิงรายการนี้ครับขึ้นนำไปก่อน 1-0 ครับตามความคาดหมายจากคาริม เบนเซมานาทีที่ 9แต่ว่าทีมจากญี่ปุ่นก็พลิกล็อกนะครับตอนนี้ตีเสมอได้ 1-1 ครับจากช่วงท้ายครึ่งแรกโดยโกคู ชิบาซากิครับ ก็ได้เสียงเฮจากแฟนๆเจ้าถิ่นไปกระหึ่มสนามครับ เท่านั้นไม่พอครับครึ่งหลังนาที 53 ชิบาซากิคนเดิมก็ยิงให้กับแอนท์เลอร์พลิกนะครับพลิกล็อกขึ้นนำไปก่อน 2-1 ครับ ก็ถือว่าช็อกแฟนบอลแชมป์ยุโรป 11 สมัยอย่างราชันชุดขาวนะครับ แต่ว่าทีมราชันชุดขาวก็มาตามตีเสมอได้จากจังหวะนี้ครับเป็นการทำฟาวล์จุดโทษครับและก็เป็นกัปตันทีมชาติโปรตุเกสอย่างคริสเตียโน โรนัลโดที่สังหารเข้าไปไม่พลาดให้กับทางด้านทีมเรอัล มาดริดตีเสมอ 2-2 ครับ ก็หมดเวลาปกติครับเสมอกันไป 2-2 ต้องต่อเวลาพิเศษออกไปอีก 30 นาที แล้วก็กลายเป็นโรนัลโดคนเดิมครับที่มาระเบิดสกอร์สังหารเพิ่มได้อีก 2 ประตูเป็นการซัดแฮตทริกของโรนัลโดนาทีที่ 98 และ 104 ครับนี่คือเจ้าของรางวัลบัลลงดอร์คนล่าสุดนะครับเป็นการทำแฮตทริกของโรนัลโดและคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของทัวร์นาเมนต์นี้ไปครองอีกด้วยและเป็นการป้องกันแชมป์ของเรอัล มาดริดคว้าแชมป์ไปสมัยที่ 2 ต่อจากปี 2014 ครับส่วนอันดับ 3 ของรายการนี้ได้แก่แอตเลติโกนาซิอองนาครับชนะจุดโทษคลับอเมริกา 4-3 หลังจากเสมอกันในเวลาปกติ 2-2 ครับ